สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True ห้า จี และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
วงการบันเทิงระส่ำพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอีกหลายราย
แม่แพมแอบบ่นลูกสาวแพนเค้กอยากให้แต่งงานแล้ว
ทำไมดิออน วอร์วิกวัย แปดสิบ ปีถึงกลายเป็น Queen of Twitter
ชาวเน็ตจับตาความเหลื่อมล้ำค่าตัวนักแสดงชายหญิงเกาหลี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ Entertainment Day ค่ะ
ได้เวลามาติดตามข่าวบันเทิงช่วงนี้กันนะครับวันนี้ก็อยู่กับเราสองคนสารพี่ปูเป้ครับผม
ใช่แล้วนะคะ ก็ในช่วงนี้สงกรานต์นะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันหยุดราชการ หรือว่าบางท่านเนี่ยก็ออกไปทำงานขอให้ทุกคนนั้นปลอดภัยจากเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วย
ถูกต้องครับแต่ว่าข่าวแรกในวันนี้นะครับมาดูความน่ารักของแม่ลูกคู่นี้กันบ้างคุณแพนเค้ก
ค่ะ
เขมนิจนะครับและแม่แพมนะครับล่าสุดแม่แพมออกปากแล้วนะครับว่าอยากให้ลูกสาวนั้นแต่งงานสักทีครับ มีแววใกล้จะเป็นคุณแม่เจ้าสาวป้ายแดงนะครับหลังจากลูกสาวคนสวยแพนเค้ก เขมนิจคบหาดูใจกับสารวัตรหมีมานานกว่าสิบปีแล้วซึ่งคุณแม่แพมเผยว่าตอนนี้เนี่ยมีแอบเตรียมชุดเอาไว้แล้วด้วยสิบปีที่ลูกสาวคบกับพี่หมีเขาก็มีการพูดคุยแม่คิดว่าถ้าเป็นช่วงเวลาที่ใช่เขาคงมาบอกแม่เองเราก็รู้ว่ามีการพูดคุยกันตลอดจริงๆแม่เตรียมใจมาสักพักใหญ่แล้วถ้าลูกสาวออกเรือนแม่เองก็ต้องสุขเพื่อไม่ให้ลูกทุกข์แม่ต้องแฮปปี้เพราะว่าลูกได้ไปใช้ชีวิตของเขาวิธีการเลี้ยงลูกของแม่เนี่ยไม่ค่อยตีกรอบให้เป็นอิสระทุกอย่างแต่ยังคงให้ความอบอุ่นลูกอบรมตลอดเวลาเพื่อให้ซึมไปเรื่อยๆถามความพร้อมตัวแม่ชุดมีแล้วแม่พร้อมหมด
เขาก็มีการพูดคุยกันนะค่ะแต่ก็เป็น แม่คิดว่าช่วงเวลาที่ใช่ก็อาจจะเป็นเขาสองคนก็คงมาบอกแม่แต่ว่าก็เราก็รู้เราๆว่าเขาก็มีการพูดคุยกันตลอดก็เขามีเดี๋ยวเขาคงไอ้นั่นเองนะคือแม่ก็เห็นว่ามันก็ เป็นเวลาที่เขาได้ได้เหมาะสมอยู่ว่ามันจะเป็นช่วงตรงไหนแค่นั้นเองก็เขาก็คงเป็นเรื่องที่เขาคงปรึกษาหารือกันเรื่องอย่างนี้แม่เตรียมใจมามาพักใหญ่ๆแล้วเนาะก็เตรียมว่าคนเราอยู่ใกล้กันตลอดนะลูกแม่ทุกคนเนี่ย แม่ก็มีการที่แบบว่าอืม เริ่มที่จะคล้ายๆกับว่าวางวางทุกอย่างให้มันให้มันอยู่ในที่ทางที่เราไม่ได้รู้สึก เปลี่ยนอะไรเนาะไม่รู้สึกแปลกหรืออะไรอย่างเงี้ยลูกเองก็จะได้ไม่รู้ ลูกเองก็จะได้มีการเอ่อแยกย้ายไม่ได้เรียกว่าแยกย้ายเปลี่ยนอะไรต่างๆในชีวิตไปด้วยด้วยมีความสุขอะใช่ไหมคะส่วนแม่เองก็ต้องสุขไม่งั้นลูกก็จะทุกข์ไปด้วยกับเราใช่ไหมเราก็จะต้องแฮปปี้ที่ยังคงเป็นแรงสนับสนุนอยู่ในในที่ที่เหมาะสมของเราคือเราเนี่ยเกิดในยุคที่เหมือนถูกตีกรอบทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นพอเรามีลูกเองก็ตั้งใจว่า เราจะต้องให้อิสระลูกทุกอย่างแต่ต้องอยู่ เราต้องอยู่กับลูกได้เพราะถ้าเป็นสมัยเราเนี่ย จะไม่ค่อยได้ได้ใกล้ชิดกันแบบนั้นใช่ไหมเราจะไม่มีการกอดรัดฟัดเหวี่ยงหรืออะไรนะแต่ยุคของแม่แม่ให้เรื่องแบบนั้นน่ะเต็มเปี่ยมเพราะแม่คิดว่าการให้ความรักความอบอุ่นกันอย่างเพียงพอเนี่ยมันจะนำมาซึ่งความ ไว้เนื้อเชื่อใจไว้วางใจอบรมตลอดเวลาค่ะณขณะนี้หรือถึงจะยังไม่มี ไม่มีแฟนนะคะอย่างลูกสาวคนเล็กหรืออะไรเงี้ยก็จะบอกไว้ตลอดหรือลูกสะใภ้เข้ามาบ้านเราเราก็จะบอกตลอดว่า เนี่ยนะถ้าเกิดว่าเราไปนั่นเราจะต้องถ้าเราไปมีออกเรือนนะเราก็จะต้องฝึกทำอันนี้อันนี้อันนี้ไว้แม่จะไปปั่นน้ำผลไม้ให้กินทุกเช้าหรอใช่ไหมต้องทำเองแล้วเวลาทำก็ต้องจัดวางล้างของนี่นี่นั่นอะไรเนี่ยนะก็สอนไปทุกวันตัวแม่ชุดก็มีแล้วอะไรก็มีแล้ว <laughs> ชุดจากงานอื่นชุดจากงานอื่นนะมีเรียบร้อยนะคะก็
งานลูกสาวเนี่ยต้องตัดใหม่อะไรใหม่
คือไม่ว่าจะมีงานอะไรแม่พร้อมหมดค่ะ
นี่นะก็เรียกว่าคุณแม่ก็พร้อมแล้วมีชุดพร้อมแล้วแบบนี้เนี่ยผมว่าข่าวดีนี้ไม่น่าจะไม่นานเกินรอนะ
ใช่แล้วนะคะ มาติดตามเรื่องราวของนางแบบและนักแสดงสาวสวยคุณเปียเชอร์ คริสเตนเซนนะคะ หลายๆคนก็แบบเอ๊ะจู่ๆเธอหายไปจากวงการเลยเพราะอะไรติดตามได้ในข่าวนี้ค่ะ หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานนะคะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่เปียเชอร์ คริสเตนเซนที่ล่าสุดก็ออกมาเผยถึงสาเหตุที่หายไปจากวงการบันเทิงพักหนึ่งเพราะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศค่ะช่วยครอบครัวดูแลหลานๆพอทุกอย่างลงตัวตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่ไทยยอมรับว่าคิดถึงวงการบันเทิงแต่ด้วยหน้าที่ตอนนี้มีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องรับผิดชอบก็เลยทำให้ไม่สามารถรับงานบันเทิงได้เต็มที่แต่ถ้ามีงานที่เหมาะสมก็ยินดีนะคะ
มันจะช่วยกระชับรูขุมลดอาการอักเสบในตัวของมันเอง แล้วมันก็จะมีวิเออก็คุยกันได้ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าคิวบทบาทของเชอร์มันคงไม่ได้จะเยอะมาก ส่วนใหญ่บทบาทก็จะไปตกที่พระเอกนางเอกอะไรอย่างนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มีเข้ามานะคะรับรับหมดค่ะ
พี่เชอร์ที่พี่เชอร์อยู่ๆก็หายไปเลยจากวงการบันเทิง
ไปเมืองนอกค่ะ
เออช่วงนั้นเกิดเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นค่ะเออเผอิญน้องเขาต้องย้ายไปอยู่เมืองนอกเอาเอาหลานไปเรียนนะคะก็เลยไปเขาก็เลยไม่อยากไปคนเดียวก็เลยอยากจะให้เราไปด้วยเราก็ไปไปกับเขาอะค่ะไป อ่าไปเหมือนจัดระบบให้เขาไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยขับรถให้ดูแลเด็กๆให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอกลับมาแล้วคิดถึงวงการบันเทิงไทยไหมครับ
คิดถึงค่ะคิดถึงก็เป็นคนชอบทำงานค่ะจะจะคิดถึงในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีละครก็ต้องหาอะไรอย่างอื่นทำอย่างเช่นธุรกิจมารุมเนี่ยค่ะ
และมาถึงข่าวร้อนแรงนะคะยังคงติดเชื้อกันอย่างต่อเนื่องสำหรับบุคคลในวงการบันเทิงกับโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า ค่ะ ยังคงพบคนบันเทิงติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ รายล่าสุดก็คือนักร้องชื่อดังนนท์ ธนนท์นะคะ เจ้าตัวได้ออกมาประกาศผลตรวจโควิดรอบที่สองว่าผลออกมาเป็นบวก คือพบเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมกับแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมไปจนถึง สิบเอ็ด เมษายนเรียบร้อย ซึ่งในไทม์ไลน์ก็ระบุว่าเจ้าตัวได้ไปประชุมงานที่บริษัท พร้อมกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ห้า เมษายน นนท์ก็เลยคาดว่าตัวเองนั้นน่าจะได้รับเชื้อในวันดังกล่าวค่ะ
เช่นเดียวกันกับโดม จารุวัฒน์ที่ได้ออกมาประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ โดยเจ้าตัวได้แจ้งผ่านไทม์ไลน์ผ่าน Instagram อย่างละเอียดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งไทม์ไลน์ก็ระบุว่าได้เข้าร่วมประชุมกับผู้ติดเชื้อโควิดในวันที่ ห้า เมษายน จึงคาดว่าน่าจะติดเชื้อในวันดังกล่าว
ในส่วนของนิวเคลียร์ หรรษาที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้แจ้งผลตรวจรอบแรกนะคะว่าไม่พบเชื้อแต่ล่าสุดค่ะก็ได้ประกาศผ่านทาง Instagram อีกครั้งว่าผลตรวจรอบที่สองนั้นเป็นบวกพบเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมระบุว่าตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือลูกชายค่ะเธอห่วงว่าลูกนั้นจะอยู่อย่างไรเพราะว่าตัวเธอเองพี่เลี้ยงอากงนั้นติดเชื้อโควิดหมดเลยพร้อมกับแจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดเรียบร้อยแล้วอีกทางรายหนึ่งนะคะที่เพิ่งจะประกาศว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า คือคุณวิลลี่ แมคอินทอชค่ะหลังไปร่วมรายการกับผู้ติดเชื้อโดยเจ้าตัวก็แจ้งไทม์ไลน์อย่างละเอียดผ่าน Instagram ส่วนตัว
ทางด้านของคุณโย ยศวดีก็ได้โพสต์ผลตรวจโควิดของพี่สาวอย่างเออัญชลีว่าเป็นบวกครับหลังจากเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับสาวโยที่ติดเชื้อไปก่อนหน้านี้พร้อมระบุว่าเสียใจอยากไปอยู่ด้วยเอต้องเข้มแข็งไว้นะ ส่วนนางเอกสาวเบลล่าราณีก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ออกมาแจ้งผลตรวจผ่าน Instagram ส่วนตัวครับหลังเจ้าตัวได้ไปร่วมงานประกาศรางวัลสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยและทราบภายหลังว่ามีผู้ร่วมงานนั้นติดเชื้อโควิดซึ่งผลตรวจออกมาเป็นลบไม่พบเชื้อแต่อย่างใด
ฟากของทางแจงปุณณาสานะคะภรรยาของแจ๊สชวนชื่นก็โพสต์ผลตรวจหลังจากสามีได้ออกมาประกาศว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะซึ่งผลก็ออกมาเป็นลบว่าไม่พบเชื้อแต่อย่างใดนะคะ ทางคุณตั๊ก บริบูรณ์เองค่ะก็มีการเปิดเผยผลตรวจว่าไม่พบเชื้อทั้งครอบครัวหลังจากนี้ก็จะทำการกักตัวเองตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดนะคะรวมถึงแจ็คแฟนฉันด้วยที่ออกมาแจ้งผลตรวจว่าไม่พบเชื้อเช่นเดียวกันพร้อมระบุว่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงครับ
ทางด้านของพิชญ์ กาไชยก็ออกมาโพสต์ผลตรวจที่เป็นลบผ่าน Instagram พร้อมระบุว่าสู้ๆนะครับทุกคน ทางฝ้ากของคุณจ๊ะอาสยามนะครับก็ได้มีการโพสต์คลิปขณะตรวจหาเชื้อโควิดโดยระบุว่าเนื่องจากวันที่วันที่เจ็ดเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าตัวได้ไปถ่ายรายการเดียวกันกับโดม จารุวัฒน์ที่ติดเชื้อซึ่งก่อนหน้านี้สาวจ๊ะก็ต้องรอผลอีกประมาณสองวันในระหว่างนี้เจ้าตัวจะกักตัวอย่างเคร่งครัดครับ ส่วนใหม่สุคนธวาก็ได้รุดตรวจโควิดเช่นเดียวกันครับหลังจากได้ไปถ่ายรายการเดียวกับบอล เชิญยิ้มที่ติดเชื้อก่อนหน้านี้โดยระบุว่าตอนนี้ได้ตรวจหาเชื้อแล้วกำลังรอผลตรวจอยู่แต่ลูกชายเจ้าหน้าที่แจ้งว่าเพิ่งจะสี่เดือนกว่าจึงยังไม่สามารถตรวจได้
มาดูทางฝ้าของบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดนะคะมีการออกหนังสือประกาศแจ้งยกเลิกถ่ายรายการทั้งหมดตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายนจนถึง ยี่สิบสาม เมษายนเลยค่ะเพื่อทำความสะอาดและพ่นยาฆ่าเชื้อและได้แจ้งให้พนักงานที่สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อที่มาถ่ายรายการบริเวณสตูดิโอหนึ่งในวันที่ หก เมษายนนั้นไปตรวจหาเชื้อให้เรียบร้อย
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง trueinsidehd เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan page ของ trueinsidehd และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ